วันนี้เราอยู่ที่งาน Drift Asian 2022 นะครั่บ
Drift King ใช
จะมีนักแข่งจากทั่วโลกเข้ามาแข่งขันนะครับ วันนี้เราเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับ
หลักสปอนเซอร์หลักเลยค่ะ แล้วก็รถในทีมเนี้ยของ OVER DRIVE ใช้ของเรา 100% เลยวันเนี้ย
อุ้ยว้าวมาก
เดี๋ยวพี่จะพาภูมิเอาคอยไปให้เขา แล้วก็พาไปดูหลาย ๆ ทีม รวมทั้งทีมที่เราเป็นสปอนเซอร์ด้วย ว่าเขาตื่นเต้นแค่ไหน แล้วระหว่างเปลี่ยนคอยเราจะไปคุยกับเขากัน
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูข้างหลังไป
เราไปกัน
ทุกคนดู
โหเลิศมากทุกคนวันนี้
นี่กำลังเปลี่ยนอีกคันหนึ่งกำลังเปลี่ยนอีกคันหนึ่งอันนี้
ใช่ครับ
เห็นไหมอันนี้ก็ท็อปอีกแล้วทุกคนมีโลโก้อยู่ที่คอยเลยทุกคนจะเห็นชัดมาก
โห ถือว่าเป็นคอยที่มีประสิทธิภาพมากๆ
100% สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้แต่อยู่กับพี่อั้น
ครับ
ขวัญใจแบบหลาย ๆ คนเลยดีกว่าในตอน drift ถามว่ารู้สึกก่อนวันนี้มาแข่งในนาม OVER DRIVE
ใช่ครับ
ความรู้สึกแบบอ่ะทำไมถึงเราถึงชอบความเร็วหรือว่าการ drift แบบนี้อะพี่อั้น
มันท้าทายดีครับตื่นเต้นด้วยแล้วก็ฝึกทักษะตัวเองด้วยครับ ถ้าเป็นคนชอบขับรถ หรือชอบอะไรท้าทายอ่ะมันก็จะมีความสุขอะครับเออใช่ครับ
อ๋อมีความสุขเนาะ
ไม่เคยแข่งงานอินเตอร์เลยใช่ครับ
ใช่เพราะอันนี้วันนี้ก็เจอหลายชาติ
อันนี้เป็นครั้งแรก ใช่ครับ
อันนี้ก็ฝากพี่อันบ๊ายบายกับกล้องนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ Hello.
คุณก๊อฟฟี่ คุณเดย์ and คุณ นนท์
I'm good. How are you?
to the hot pit please.
Where are you from?
Australia.
Australia. What's your team?
Team Zoo Performance Drift Team.
Promise Train. Why you like this sport?
Controlling the out of control.
And control. Yeah, okay. Thank you so much.
สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์ครับดาวเดย์โนริโก้ครับ
แล้วทำไมพี่เดย์ถึงชอบกีฬาประเภทนี้ครับ
เริ่มแรกเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบแปลกอยู่แล้ว แต่ว่า drift เนี่ยมันดูฝืนธรรมชาติต้องแบบไปได้ด้านข้างในโค้งซ้ายแต่ไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ย มันแปลกดีพอได้มาลองแล้วมันรู้สึกแบบหลงรักไปกับมันเลย
ครับวันนี้เราก็จะ ลาไปก่อนกับพี่เดย์นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แต่ก็อยู่กับพี่เอ็มอัตพลหรือเอ็มเดอะสตาร์ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อันนี้ทีม PDT
ใช่ครับ Performance Team ครับ
โอเค ตอนนี้วันนี้ก็พี่เอ็มแข่งไปแล้ว2 รอบ
Qualify ครับสองรอบ
ใช่
รอรอบ battle ครับ
ก็พอใจในผลงานไหมพี่เอ็ม
พอใจครับ Qualify อยู่อันดับที่ 2 ครับ
งั้นคือแต่ถามนิดนึงสิว่าแบบแต่ตามพี่เอ็มมาตั้งแต่แบบเดอะสตาร์2เลย
โอ้โหนานมาก
ใช่ แล้วคือแต่อยากรู้ว่าระหว่างแข่งอ่ะจากเราเป็นนักร้องใช่ไหมก็อยู่แบบในห้องส่งในสตูเย็นๆทำไมพี่เอ็มถึงชอบอะไรที่มันอยู่กลางแจ้งแบบนี้ล่ะ
ครับ ครับ ชอบมานานแล้วครับ
ชอบมานานแล้ว
ใช่ อยากเป็นนักแข่งแล้วก็ จริงๆแล้วเริ่มแข่งมาตั้งแต่ก่อนเป็นนักร้องด้วย ใช่แล้วก็ มีความชื่นชอบเกี่ยวกับการแข่งรถอยู่แล้วตั้งแต่ gymkhana circuit แล้วก็มา drift ไงครับ
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เกียร์
พี่เกียร์ครับ
ครับสวัสดีครับเกียงโอไดครับ
นี่แล้วถามความรู้สึกพี่เกียร์นิดนึงสิว่าทำไมถึงชอบความเร็วหรือชอบการ
ผม
drift รถที่มันเสี่ยงอันตรายแบบนี้
ก็จริงๆตัวพี่เล่นรถมาตั้งแต่เด็กนะครับก็เริ่มจากโกคาร์ทแล้วก็มารถ
ครับ
circuit แล้วก็มา drift ก็เลยชอบความเร็วครับครับผม
ถือว่าเป็นความท้าทายที่ผู้ชายเขาชอบกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่แต่ก็อยู่กับผู้ชมอีกท่านหนึ่งแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายค่ะ
พี่ต่ายเนาะเป็นผู้หญิงด้วยกับการมาชม
ค่ะ
drift อันนี้มากับแฟน
มากับแฟนใช่ค่ะ
ความรู้สึกของเราที่ดู drift
ก็จริงๆแล้วไม่เคยดู
ไม่เคยดูแล้ววันนี้มาดูมันนะคะ
ค่ะ
มันเนาะ
ก็ขอให้สู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อปอมครับ
โอเคค่ะ แล้วพี่อีกท่าน
บูมครับ
ค่ะ แอบเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษเอ่ย
เชียร์ดีเจเดย์ครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
ตอนแรกผมเชียร์พี่เอ็มครับ แต่ตกรอบไปแล้ว
ค่ะ เออโอเคครับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้แต่ก็อยู่ติดขอบสนามเลยอยู่กับนี่คนดูสดๆเลยนะคะอันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโก้ครับ
พี่โก้นะคะอันนี้ตามมากี่สนามแล้วคะ
ก็ดูมาตลอดครับปีนี้
ดูมาตลอดเนาะ
ครับ
ทำไมถึงชอบอะคะถามนิดนึง
มันสนุกฮะเร้าใจเวลาเสียงยางเสียงเบรกอะไรเงี้ยเวลาสไลด์ครับ
เนาะแต่ถามนิดนึงสิพี่โก้แอบเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ก็เชียร์หลายคนครับมีหมิงหมิงดาวิเดเอ็มอรรถพลก็เชียร์ครับ
วันนี้ หนูให้พี่โก้ฝากถึงทีมนิดนึงว่าแบบเราเป็นกำลังใจให้ฝากให้นักแข่งนิดนึงค่ะ
ครับก็ขอให้ทุกคนที่แข่งนะครับสู้ๆนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้พี่โก้ดูให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตากันนะคะ อยากสอบถามว่า เป็นไงมาไงคะถึงได้แบบว่ามาเริ่มเชียร์ในสนามนี้
เพราะจริงๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของ งานที่เป็นงานแข่งครับมันจะมีแบบ drag ก็มี drift ก็มีหรือว่างาน racing ก็มีครับอันนี้แต่ละอย่างเนี่ยบรรยากาศมันก็จะแตกต่างกันไปแต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันครับก็คือในเรื่องของ
ค่ะ อืม
คนที่รักและชอบในสิ่งเดียวกันมารวมอยู่ด้วยกันเท่านั้นเอง
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาบอกก่อนว่าทุกคนที่มา น่าจะชอบความท้าทาย ความมันหรือบางคนอาจจะมากับแฟน แต่ก็รู้
เปิดประสบการณ์เนาะ
ใช่รู้สึกถึงความมันจริง ๆ อ่ะ เราอยู่เรามาเรายังมันไปด้วยเลยอ่ะ ถ้าทุกคนได้มาดูในสนามอ่ะ ต้องมันแบบที่เราสองคนมันแน่
ใช่ จริง
ๆแข่งเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศตอนมอบรางวัลว่าทีมไหนใครได้แชมป์ใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามยังไง เดี๋ยวเราจะไปตามติดตอนมอบรางวัลเลย
ทีม 2022 นะครับ